สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับจ็กเกอร์นะครับฝากกดไลค์กดติดตามและสัน่นกระหนิงแฟนเพจช่องกันล่อนของเราไว้ด้วยนะครับช่องนี้เราจะลงคายจ็กเกอร์เป็นหลักนะครับโปรโมชั่นเว็บเราฮะสมัครสมาชิกรับโบนัส1น0้สูงสุด300บาทฝาก3 0 0ร้ับ600แนะนําเพื่อนรับโบนัส20%นของยอดฝากแรกของเพื่อนคืนยอดเสีย4%คืนทุกวันหลังเที่ยงคืนเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม เราชอบเล่นไงแนวนี้โรมาครับมาวันนี้มาลองเป็ดร้อยห้าสิบครับทุนประมาณหมื่นสี่เท่านี้เดีย๋ยวมาดูครับเดีย๋ยวมาดูครับวันนี้จะตีเท่าไหร่ตายแลดอกนี้มาไวมาไวมาครับมาเตียวบวกประมาณพันหนึ่งแล้วครับของจริงของจริงครับของจริงอ่ะแล้วกดเ turbo แล้วก็ออโต้ครับเพื่อนดรวย เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ลูกที่เ,เติมเตไปเฮ้ยบวกอยูแ่แล้วโอ้แต่ละแตกดีจังนะลูกโอ้สวยอันนี้แตกดีฮะโอ้บวกสองพันเราบวกสองพันแล้วกันเพื่อนสวยลูกออโต้เลยออโต้ละสวยอืมสวยดิอย่างเงี้ยวยันนี้สวยครับเข้าขออกปีจะเป็นแล้วอย่างเงี้ย ร้วจนะบอกอะไรจริงๆตอนแนรกผมปวกสองพันแล้วอะ่ะสวยสวยโรม่เเาเน,นี่ยไม่เคยทำผิดหวังจริงๆครับเพื่อนสวยตอนนปวกสองพันครับ สองพันมันไม่พอใช่ไหมสวยแอนดี้นนี้น่าไป็ั้งหมุนนะสวยครับตอนนี้งเงียบกระนิ่งเงียบกระนิ่งเงียบ สวยครับมูนอนะุงนเออสวยแม่เราลุ้นจะได้ไปโดนะเล้ยบวกอยู่บานสองพันกันเพื่อนเออ,เ,อ,อเริ่มโดนแล้วนะตอนนี้ฮะเริ่มโดนนะต้องลดแล้วเดี๋ยวต้องลดเบ็ดแล้วสวยต้องลดเบ็ดแล้วว่านะตอนนี้เริ่มโดน,ะวนวสวยโอ้โหแปดนะร้อยครับ อ่ะเอาหุ่นมาสวยครับสวยเริ่มเข้าถุนแล้วฮะเพื่อนไปแตกเลยเริ่มเหียวเริ่มเหีัย อตอนนี้โดลแล้วครับเพื่อนโอ้ดูดิไม่ค่อยแตกเ,เพื่อนอยข็งวะแข็งวะดูดิสวยครับไม่เป็นไร0ตถึงี้เงียบสงัดเลยฮะเพื่อนสวยน,นี่มันไม่มาเลยวะไปหาแล้วตรงนี้ทุกคนตายเออมันแตกเบามาก ใครอยากเล่นนะตามลิงกและแอดอี้ที่ข้างท้ายได้เลยนะครับถูกไหมล่ะมีต่อบนด้านล่างนะฮะทิปหายแล้วทุกคนโดนสองพันแล้วรถก่อนรถก่อนไม่ได้แล้วโดนรัวเลยสวยครับโอ้ทั้งแถวได้150ร้อยห้าสิบมัไม่น้อยละ สวยเออพอรลดุกได้ว่ะพอรลดุกมาลทุกคนเอาดิเอาดิสวยมาเออต้องแตกกัลวงเงี้ยต้องแตกกัลวมารัวสวยเออสวยเงี้ยสวยสวยดิตองเปลี่ยนต้องเปลี่ยนให้เปลี่ยนเลเริ่มมาเริ่มมา ครับสวยไอ้ร้อยห้าสิบเนี่มันมีปัญหาเว้ยเฮ้ยมากินเร็วเนี่ยสวยครับเปิดไพ่ครับเปิดไพ่ได้แร้วะได้เรยได้เรยไป กวดูงงงดิไม่ค่อยไ,นะออไม่ค่อยแตกเลยกำลังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นสวยครับสวยครับสวยครับก็ได้ได้ฮะเออฟ้าฝนไม่กลับเป็นใจเลยวันนี้เออมาพอลงมาเป็นเจ็ดสิบห้าแตกดีจริง ไวยอุ้ยสองร้อยสิบก็เป็นซะแบบนี้นะยังไม่เจอช็อตได้สวยเลยคราวนี้เออสวยไหมไม่สวยทัย้งหมดมาก ครับเป็นล5กินดีกว่าเป็น1 0นะสวยครับเออมาเออเฮ้ย ไปทีป่เราดูดไปดูหนามมาเอาสวยข้ามอีกทีกว่าเยอะเลยนะทุกคนเยอะแต่สวยไหมงูมาโล่ปะโอ้โหโล่ไม่ได้ไดุ่นสวยไหมเออยอดอ่ะทุกคน เออบอว่าเป็ดเจ็ดสิบาาห้ามันกินดีว่ะเออมาเอ้าเห็นหะเอาขอางปวดน้ำกันทุกคนยอดปันหน้าไหมสวยงามกลางเออสวยไม<ว>ยย่ก้าววินไปด,ดิไม่ได้ไว้ไม่ชอบมันมชอบสวยไหม เดี๋ยวนี้ฟันไม่ค่อยโดดนะทุกคนโอ้ยตายแล้วไมเ่เอาไปทางขวานะจะมากดซ้ายไงตองดาบไปผมกูดาบเดียวเฮ้ยไปดูดินะมันหลบเก่งอะทุกคนโอ,โ,โอ้โหโล่แล้ว บวกเลขเท้เานี่จริงๆนี่คอยิีสวยเออไปถุลคือแล้วที่พอดีกว่าทุกคนโอเคครับทุกคนโอถุลคือแล้วฮนะแล้วก็บวกมานิดนึงแล้วอิงนิดนึงกว่านิดนึงโอ้หยังไงฮะแล้วขอร้อยห้าสิบไปกันหน่อยดีกว่านี่บวกโย่สใส่ห้าไม้ สวยข้อต่อยข้อต่อยสวยครับโอ้สวยุนมาเยอะมากเลยนะเกมนี้สวยครับโป๊ะโป๊ะเอ,อ้ยงุนมา แม่เจาินดีมากนะทุกคนสวยครับผมรว่พาพักกว่าเพราะว่าไม่กินเลยตอนเนี้ยสวยเขาพิจะปีนลูกดอดนโลกโอ้ไม่ได้สวยครับ เร็ดเบ็150ดร้อยห้าสิบกินไม่ค่อยดีทุกคนโอเคใครอยากเล่นก็ตามดึงและแอนทีขึ้นข้างท้ายเลยหรือว่าลิก์ปลหมุด้านล่างเลยนะวันนี้ก็เอียก็ขอจบการในโชว์เพียงเท่านี้ขอบพักครับ